สายันทำอะไรเนี่ย
คำวิธีคำวิธี
ทำพิธี ทำพิธีเพื่ออะไร
ขอหวยอยู่ขอหวยอยู่ขอหวยอยู่
ขอหวย แล้วถ้าถูกหวยเนี่ยจะเอาเงินมาทำอะไรเที่ยวกะหรี่ไหมเที่ยวกะหรี่ไหม
เดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บ
โอ้โหแป๊บด้วย ถ้าถูกหวยพาไปเที่ยวกะหรี่หน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ นิดเดียว
ไม่ได้
พาไปหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
นิดเดียวนะ แต่แล้วที่เขาบอกว่าเราชื่ออะไรนะชื่อเปิ้ลบางบัวทองชื่อเปิ้ลบางบัวทองเนี่ย
พูดอะไรพูดอะไร
ใช่เปล่า
พูดอะไร
เราชื่ออะไรล่ะ
พูดอะไร
เราชื่อเปิ้ลมาล่ะ
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรสัตว์
เอา
มึงพ่อมึงเหรอพ่อมึงเหรอ
เอาที่เขาบอกอะไรปีหมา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 ผมได้ข่าวมาใช่เปล่าใช่เปล่า
พูดอะไรมึง
ก็ผมได้ยินมา
เวลามึงอยู่จะคุยกันเรื่องอะไร
ก็ผมได้ยินมาว่าคุณชื่อเปิ้ลบางบัวทอง
ยังมีอะไรไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมึงเพราะอะไร
ก็ใช่ปะแล้วผมอยากรู้ใช่ตัวจริง
กูไม่รู้ไอ้สัตว์กูไม่รู้ไอ้สัตว์กูไม่รู้พูดไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ผมแค่ถามเฉยๆว่าคุณใช้เปิ้ลบางบัวทองมาที่ปีนหมาหน้าเซเว่นน่ะ
แม่งตายไอ้สัตว์แม่งตายไอ้สัตว์
โดนแล้วกู
หนีนู่นเลย
โอ้โทษโทษโทษ
จะคอเสียหมดแล้วเนี่ย
เออผม
ถอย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 
โทษครับโทษครับ
กูลองของกูแล้ว